ສະບາຍດີສະບາຍດີ เอฟ ซี ทางพังลาวและพังไทยและต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของสาวลุนสาวเวียงเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ลุนก็จะพาทุกคนมา
นี่แหละจะตีนที่ชาววันนี้ เอาดิเอาดิ รุ่นจะ
เก็บหอยเนาะทุกคนเนาะจะพาทุกคนไปเก็บหอยมาให้ตัวเป็ดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเลี้ยงเป็ดเลยไปเก็บหอยเนาะเพราะว่าถ้าเฮาอาศัยเอาแต่ข้าวเปลือกเกลือกะบ่รอดเนาะทุกคนเนาะเฮาจะไปเก็บหอยเนาะทุกคนเนาะไปเก็บหอยมาให้ตัวเป็ดเนาะทุกคนมื้อนี้เฮาก็จะไปนำอีแม่แล้วก็น้อยเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคนเนาะทุกคน ไปเบิ่งกันเลยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามื้อนี้เราจะไปเก็บอยู่หน้าหน้าโพนเนาะแม่เนาะไปเก็บไปเก็บอยู่ห้วยนาดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเราจะย่างไปพูนไปไกลเติบเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวรุ่นพาทุกคนไปเบิ่งเนาะไปเลยตัวมาบ่ไปนำวะตัวมาแน่
เอาตัวอย่าง
บ่ดอกก็ได้มันเต็มมันคู่แม่แม่เอาคนละคู่ละดิ
ว่าไปดูแฟนวันนี้เนี่ยนี่ข้างอันน้ำที่ไหน
เอาเก็บผักแวนไปกับนอสมบ่
ไปเดินดูส่ง
เก็บแก้วนอสมบ่
นี่เลยค่ะ
เก็บหอยอยู่นานาเพราะว่าแต่ละเถื่อเก็บอยู่ห้วยนะทุกคนเนาะอยู่ห้วยก็มีมือก็ปล่อยให้ตัวเป็ดกินนะทุกคนมื้อนี้ไปเก็บมาให้เป็ดกินนี่ประตู
อัดดีค่ะ
อัดด้วยอันนี้ก็จะเป็นหน้าเหือนะทุกคนเนาะหน้าเหือที่เขาเจ้าที่เขาเจ้าบ่เฮ็ดนะทุกคนนี่ก็ตะคอยตะคอยโอ้ยตะงัวนะ <laughs> อันนี้ก็ตะงัวสาวรุ่นนะทุกคนนี่ย่างไปก็ไกลเติบนะทุกคนเนาะ อืม ไปเบ็ดจับคู่ เก็บหอยมาให้ตะเป็ด ตะเป็ดกินหอยจังไข่หลายนะทุกคนเนาะ
เลาะลูกเด็กนี่ก็มี
ไปทางนี้เนาะ
เลาะอีก
นี่ทุกคนหอดละ เก็บหอยเนาะ อู้มีอยู่แม่เนาะตัวเยอะอยู่เนาะ อืม
เดี๋ยวก็เอา เก็บเนื้อไปดูเก็บเนื้อแม่คุณหมดเลยอี
เก็บคนละทาง
เออไป
มาสามคนเก็บคนละทางนะทุกคนเนาะ หน่อยไปเก็บทางคนคน
ไม่หลายเลย
เท่างูนะแม่เนาะ
เออเต้เต้เอ๋เลย
ตัวน้อยก็เอาอ่ะ
เราก็เอา
ตัวน้อยก็เอาไปหือตุตุปลาเอ้ยหือตุเป็ด
จุ๊บเอาเลย
อืมแล้วเขาซื้อไหมล่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหน้า อันนี้ก็เป็นห่วยห้องเหมือง
เตรียมกินข้าวอันนั้นหมด
สาย
มันห่อ เก็บแต่แป๊บเดียวเลยชั้นนี้ละ กุ้งเป็ง เออมันเก็บตัวหอยจูบเนี่ย นั่นเขาจะลากว่ะ
เขาจะอะไรซื้อเป้าเมื่อก่อน
นี่ใช่คือตรงตีน
อีเมียยายเขาจะลากเกิบเนาะ มีรุ่นก็เป็นมือกองแล้วทุกคนเนาะ
ก็มีหอยจิกกีเนาะ
บ่
ลากเห็นลากลากเห็นซะ
อืม อืม เอาไปเถอะ ตัวน้อยก็ให้ตัวเป็ด ตัวใหญ่ก็ เขากิน
โอ้ก็จะได้ละ
ย่างไปบอนไม้นะทุกคนเนาะเพราะมันจะเป็นห่วย มันบอนเป็นบอนน้ำข้าง นี่ นี่ บวกนี่มีบอ
มีแล้ว
หลาย ใหญ่บ่หลายนะทุกคนเนาะ เกลือแล้วนะ หลายอีหลี
ตรงไหนตัวน้อยตัวนี้เองตัวนี้น้อยก็เอาหลุด
แม่เมื่อกี้ตัวเยอะเนาะ พูดหลายเนาะ
พอดีว่าแม่ยังอีมีอีว่ะ
นี่สุกมือเหลือคุณเอาบ่ล้างโคแล้วก็ย่า
นั่นเหรอ มันนายมาอีกไหมเนาะ
น่าก็เอาอีก
เก็บก่อน
โต้นด้วยแม่น่ะ
ตัวนี้ยังแม่
ว่ามีปลานี่ก็
อืม
แม่มีเขาแมงจีด
จริงแน่
ปีก็มีตัว
ใช่ไหม
เออตัวปีกันเนาะ ตัวปลาคนนี้
คือฟ้าเนาะมีใช่
โอ้ปลา เขาบ่เอาปลาเนาะ
อุ้ย
ปลาเขาบ่เอาตัวหอยหรอก
แม่ตัวฟ้ามันมันตอมตีน
อืม นี่ปลาโอ้มีปลาแถวนี้
เนาะ
โอ้ยมันเป็นปลาเนาะ
เอ๊ะตัวปลากันเนาะ
อืม เขาก็เก็บไปพูนค่ะที่สามเนาะ
นี่ โอ้โห หลายจัง ครับผม แม่ เพื่อน
เอาเม็ดเลยอันนี้นะลกเอาเลย มันจะเอาแม่มันอีกอีก มันคนมันแถวนี้
โอ้ทุกคนแม่บัดเดียวนะ น่ะ โอ้ โอ้โทโทโท อืมอืมตัวใหญ่
เขาก็รออ่ะ
บอมันทำมาเอง
โอ้เอียอี
แม่
อืมอีน่ะ
ครอบเอาเลยนะทุกคน แม่ตัวน้อยเอาไปมันเยอะเลยเนาะ เออแม่ตัวอันหอยกินยาแล้ววุดดินก็แม่
น้อย มาแล้วนะเอาเล็กซ่อนมันพางมันมา
สะพานกู
พางตัวบนซ้าย
เจอหุ่น
อืมเนื้อพี่
เจอกู
นี่เนื้อเอีย
เพิ่งพี่เน่
ก็นาเท่าเอีย
ไม่เอา
ทานมากายเอาไปแม่แซ่บกูหอยเนาะ
เออเนี่ยเอาเรื่องเรื่องวางนั่นล่ะ เออนั่นล่ะเด็กซอยให้บอก นั่นล่ะเบิ่งแม่ทิมมันทิมทางกัน มีมีบอกไอ้นี่ นี่ไงมันมันคน เห็นบอก อันเลย
โอ้โอ้เอาขึ้น
ลูกมันก่อน ก้อนหินมัน ไปพ่อแล้ว
เพื่อนเนาะ
อืม เป็นลูกใครมานาก่อน จะเหมาอีก
โอ้ทุกคนหลายนะทุกคนเนาะ เอาสักนี้พอก่อนมื้อหน้าจะมาเอาไหม
รอดแล้วถ้าถึงว่าสำนี
ไปพ่อหรอไม่ไปอีกข้ามนี่บอก
พุ่น
นั่น
เต็มคุอันนั้นก็เกือบเต็มคุพุ่น
บัวมันนี่ ไป มาช่วยไปนี่
หอบเด้อ เอาตัวหอยเอามาล่างเด้อนะแม่เนาะ
อืม
ไหนล่ะเอาจะไปถือมันเนาะ
อืม
ต่อไปเราก็มาเก็บ มันกินง่ายเนาะแม่เนาะแม่เนาะ ก็หอยกินหญ้า
เอาเอง
หลังจากที่เราเก็บมาแล้วเราก็ตีตี
จับให้มันหมุน
ทับ ทับหันให้มันหมุนเนาะทุกคนเนาะให้มันแตกแล้วก็ไปให้เป็ดกินเนาะทุกคน นี่ ก็ลองเบิ่งเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าแต่ละเหือก็มีแต่ปล่อยแล้วให้มันไปโศกเองเนาะแม่เนาะแต่ตอนนี้ลองเก็บมาแล้วก็ลองต่อยให้มันกินเบิ่งมันสิกินบ่ อีเมเป็นคนเอาเข้าไปให้เป็ดกินนะทุกคนอีเมเอาไปเถอะ นี่ คุณนะทุกคน ย่านย่านคน นี่ลองเบิ่งว่าเพิ่นจะกินบ่
เอากิน
กินเลยกินเลย นี่ทุกคนเพิ่นก็กินอยู่นะทุกคนเนาะ เฮาทุบๆให้มันก็กินนะทุกคนเนาะถ้าปล่อยให้มันออกออกไปกินมันมันมันก็ไปนะทุกคนเนาะ นี่ทุกคนเพิ่นกินกินดีเนาะ นี่ นี่ทุกคนตอนนี้รุ่นก็เอา อันตัวหอยให้ตัวเป็ดกินเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะนี่ เพิ่นก็มักอยู่เนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้รุ่นก็ขอจบเพียงส่ำนี้ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้รุ่นเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย